โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนท่อเนาะนี่ที่เห็นอยู่ข้างหลังเป็นท่อ Akrapovic นะครับเดี๋ยวผมจะเบื่อและเบื่อนุ่มๆนะอยากจะแบบ กลับมาแบบลั่นๆเหมือนเดิมนะผมก็เลยจะ ถอด เปลี่ยนท่อเป็นใส่ท่อ SC ไปลั่นๆเหมือนเดิมเนาะแต่วันนี้ไม่มีอะไรมาถ่ายคลิปเปลี่ยนท่อให้ดูก็นี่เครื่องมือผมเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการถอดนะนี่ เดี๋ยวให้ดูนะนี่เป็นครีม ธรรมดาแหละแต่ความจริงเนี่ย มันมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแต่ผมเรียกว่าสปริงนะสปริงเย็ดจริงๆมันมีอุปกรณ์ที่ใช้คล้องอันเนี้ย คล้องตรงเนี้ยแล้วก็ยืดออกมา ถอดง่ายกว่า ครีมนะมันเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู ก็ประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมานะก็เลยจะใช้ครีมการดึงออกมาแทนเนาะนี่ ก็ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อ Akrapovic ก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปใส่ SC เนาะ ถ้าใครอยากให้ผมเบิร์นนี่ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ฟัง มาครับท่อ Akrapovic โอ้โหแค่นี้ก็ลั่นเหมือนกันนะโอเคเนาะก็ คร่าวๆแล้วกันประมาณนี้เดี๋ยวจะถอดท่อให้ดูแหละแต่ก็จะใส่ท่อ SC เดี๋ยวนี่ท่อ SC ของเรา <laughs> นี่ เพิ่มความลั่นเพิ่มความลั่น ก่อนอื่นนี่ไม่แนะนำไม่ทำตามนะเพราะว่า ถ้าใช้ครีมมันเนี่ยเวลาหนีบเนี่ยอาจจะ ที่หนีบอาจจะหลุดได้แล้วก็หลุดมาโดนท่อตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยนี่ป่ะเนี่ย ผมหลุดหลายรอบแล้วแบบปึ๊ด ขูดกับท่อเป็นรอยเลย ออกแล้วหนึ่ง ทางที่ดีใครใช้ครีมแบบผมให้เอาผ้ามาคลุมตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันแบบ หลุดสปริงมาแล้วครีมมาโดนท่อนะถ้าใครใช้วิธีเหมือนผมอะแต่ว่าของผมนี่ไม่เป็นไรเพราะว่าท่อตัวนี้เป็นท่อก๊อปมาซื้อมาแค่500 บาทเองเนี่ยคือจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันเลย นี่ ถอดง่ายมากเลยนี่ ชุบนี่ออกแล้วนี่ Akrapovic นี่ ก็เห็นได้ว่าท่อที่ผมทำมานะจะไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะว่ามันจะ โค้งเข้าไปข้างในแล้วก็โค้งออกมาอีกต่อหนึ่งเป็นรูปตัว S นะ โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ลั่นกระหึ่มลั่นทั้งซอยนะเมื่อกี้คือถอดท่อไปแล้วเนาะก็ แนะนำว่าให้ใส่ปลายดีกว่าเนาะ เมื่อกี้แบบโคตรลั่นเลยนี่ท่อ SC ของเรานะนี่ จะมาใส่ง่ายมากๆก็แค่เสียบเข้าไป นี่เสียบเข้าไปแล้วก็ คล้องสปริงแบบเดิมนะ ก็อยากจะบอกว่าข้อดีในการใส่ท่อลั่นๆนะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือเวลาเราขับเร็วๆมา เวลาเจอคนข้ามถนนหรือว่ารถข้างหน้าเนี่ย เขาได้ยินเสียงบิ๊กไบค์แล้วเขาจะระวังตัวมากกว่าเดิมนะใช่ไหม เหมือนเราขับอยู่เงี้ยแล้วเราไปเจอ เสียงบิ๊กไบค์มาแล้วก็เอ๊ะ มันมาไวแน่เลยเนาะมันมาเร็วแน่เลยแล้วก็จะระวังตัวกว่าเดิมเนาะใช่ไหม ก็เหมือนกันเวลาคนจะข้ามถนนนะได้ยินเสียงบิ๊กไบค์เขาก็ระวังตัวแล้วเป็นเสียงบิ๊กไบค์เว้ยมันมาเร็วแน่เลยมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ยก็จะ สกรีนเราไปได้อีกระดับหนึ่งแต่ว่าข้อเสียก็คือโดนตำรวจจับนั่นเองนะ นี่ฮะ นี่ เรียบร้อย แต่ท่อใบนี้ก็ จะเป็นอะไรก็ได้นะอันนี้ก็เป็นท่อก๊อปเหมือนกันนี่แต่ใบนี้ซื้อมาในราคา 1,500 บาท เฉพาะปลายนะแต่ว่าตรงนี้เป็นคาร์บอนแท้นะแต่ก็สวยเหมือนของแท้เลยนะเนี่ย ใครดูไม่ออกนี่คือของแท้เลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นท่อ SC เรียบร้อยแล้วนะก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เนาะให้ฟังแบบทั้งท่อ Akrapovic ทั้งท่อแบบไม่มีปลายนะก็เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวคราวนี้ให้ฟังท่อ SC นะก็จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปก่อนหน้าไปแล้วนะว่า เอาท่อ SC ไปลั่นมันลั่นขนาดไหนลองไปดูคลิปนั้นได้เนาะก็ หมาจะออกอีกแล้ว ก็ถ้าใครเลี้ยงไซบีเรียนจะรู้ดีนะ นี่ แม่ไม่ออกไป นี่เนาะก็โอเค ออกอีกแล้ว แม่ไม่ออกทำคลิปแป๊บนึง เวลานานเกินเนี่ยคนเขาจะไม่ดูแล้วเนี่ยไปหน้าบ้านเลยนะ ห้ามออกอีกนะเนี่ยจะได้ปิดคลิปสักทีเขาเบื่อแย่แล้วโอเคมาต่อเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ สตาร์ทท่อ SC เอาออกอีกแล้วออกอีกแล้ว ถ้าใครเลี้ยงไซบีเรียนจะรู้ดีนะก็ เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงแล้วกันใครที่อยากรู้จริงๆผมมี3ตัวนะไซบีเรียนใครอยากรู้วิธีการเลี้ยงไซบีเรียนหรือว่ามันเลี้ยงยากไหมหรือว่าอยากคลิปเกี่ยวกับหมาไซบีเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมทำ EP พิเศษให้ดูนะก็โอเคมาต่อกันเลยดีกว่าเนาะมันคงไม่ไปไหนหรอกก็เดี๋ยวผมจะสตาร์ทท่อ SC รอบสุดท้ายให้ฟังอีกรอบนึงแล้วก็ปิดคลิปเลยนะเดี๋ยวรีบไปจับหมาโอเคไป เอา
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.